สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เห็นพาดหัวข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยเราลองไปฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าจะมีเหตุผลกลใดทำไมถึง ขอให้เลือกหมายเลข ยี่สิบสอง พรรครวมไทยสร้างชาติ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่ามาแล้วแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ มาแล้วสมณโพธิรักษ์ปลุกพลังเงียบเลือกลุงตู่เบอร์ ยี่สิบสอง ชาวสันติอโศกขานรับกระหึ่ม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเพจ Facebook พ่อครูสมณโพธิรักษ์ ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแห่งสันติอโศกเนี่ยนะครับ เพจได้มีการเผยแพร่บทความเรื่องปลุกพลังเงียบช่วยกันทำให้การเมืองเจริญ พุทธศาสนาตามภูมิราชธานีอโศก สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ มีอยู่ตอนหนึ่งบอกว่า สมณะเดินดิน วันพุธที่สามเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บวรราชธานีอโศก ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนหก ปีเถาะ ปกติโดยทุกปี สิบห้า ค่ำเดือนหก จะเป็นวันวิสาขบูชา แต่ปีนี้มีเดือนแปดสองหน วิสาขบูชาปีนี้จะไปตกวันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานอโศกรำลึกปีนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนเป็นต้นไป เหลือเวลาอีกสิบเอ็ดวันจะเป็นโค้งสุดท้าย เขาบอกว่าประเทศไทยจะได้เปลี่ยนแน่ ทางโลกบอกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ เหตุการณ์ต่างๆในโลกในประเทศไทย พ่อครูมองว่าเป็นเครื่องกระเทาะให้เห็นว่าใครต่อใคร ใครเป็นใคร ใครเป็นแก่น ใครเป็นแก้ว ใครเป็นของจริง ใครเป็นของปลอม ตอนนี้บางพรรคการเมือง บางโพ นำโด่งเลย พรรคที่บอกว่าคนแก่เป็นพวกไดโนเสาร์จะกวาดเอาสิ่งดีงามของบ้านเมืองไปจนหมดสิ้น เขาไปหลงตะวันตก ไปหลงฝรั่งที่เชิดหน้าชูตาพวกเขา เขามั่นใจมากเขาบอกว่าก้าวไกลมาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้ว ความอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้คนจับโกหกได้สร้างเรื่องราวเพื่อให้คนเชื่อ แต่ผู้คนก็ได้เห็นแก่น เขาไม่มีแก่น เป็นแก้วที่รอแตกร้าวเมื่อกระทบผัสสะแล้วจะไปได้ถึงไหน ดูลุงตู่น่าจะเหนื่อยมากเพราะว่าเดินทางไปที่นั่นที่นี่ตลอดเวลา โพลล่าสุดบอกว่าพิธานำอันดับหนึ่งอุ๊งอิ๊งมาอันดับสองลุงตู่เป็นอันดับสามได้คะแนนนิดเดียว เทียบกับเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแล้วลุงตู่ดูเหมือนจะเทียบไม่ได้ แต่ก็เห็นความมั่นคงไม่เห็นร่องรอยว่าจะย่อท้อไปแต่ละที่ยังดูมั่นคงแน่วแน่ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษอาจจะเพราะความบีบคั้นทำให้ต้องดึงพลังออกมาให้มากที่สุดเพื่อจะรักษาบ้านเมืองเอาไว้จึงต้องทำให้เต็มที่และสุดแรงเกิด แต่การตอบโพลนั้น ประชาชนบางคนก็ต้องเก็บเอาไว้ในใจ ไม่สามารถแสดงออกได้อย่างเปิดเผย ก็ลองดูว่าจะออกมาแบบไหนวันที่สิบสี่พลังเงียบจะเงียบเชียบต่อไปหรือเปล่า หรือว่าพลังเงียบจะออกมายืนหยัด ยืนยันพวกเรามีเวลาอีกสิบวันใครจะไปช่วยชักชวนให้พลังเงียบตื่นขึ้นมาได้ก็เป็นการช่วยชาติบ้านเมืองได้อีกทางหนึ่ง แต่สิ่งที่จะช่วยได้อย่างมั่นคงยั่งยืนไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่เป็นสัจจะสาระต้องดำรงอยู่ในชีวิตเรา แสงธรรมจะทอบวรต้องปลุกพลังเงียบให้ออกมา ที่บอกว่าพลังเงียบและความเงียบนี่นะอันนี้แหละเป็นตัวชี้บ่งถึงความยังไม่เจริญ อยู่เงียบๆงุ่นๆคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครมันเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ลึก มันไม่ใช่เรื่องของความเป็นมนุษย์เต็มรูปที่มีความตื่นเต็มรู้จักสังคมข้างนอก ก็รู้จักข้างใน รู้จักทั้งภายนอกภายในเต็มร้อยสมบูรณ์แบบมันไม่เป็นเช่นนั้นมันเป็นอวิชชาจริงๆของคน แต่ทีนี้อาตมายังหวัง ยังไม่สิ้นหวังซะทีเดียว ว่าคนไทยจะมาถึงวันนี้แล้วจะเสื่อมถึงขนาดนั้น อาตมายังมั่นใจว่าคนไทยทุกวันนี้เจริญโดยเฉพาะทางด้านของการเมืองก็ตามศาสนาก็ตามแต่เอาเถอะมันอาจจะยากแต่เมืองไทยเนี่ย แม้ว่าศาสนาที่ว่ายากแล้วก็ยังมีกลุ่มคนที่เข้าใจถึงสัจธรรมโลกุตระแท้ๆ จะมีจำนวนน้อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนไทยส่วนใหญ่จะไม่มีเชื้อโลกุตระอยู่ไม่ใช่ มี แต่มันพัฒนาขึ้นมาตามลำดับถึงวันนี้อาตมาก็ยังมั่นใจว่ามันจะชนะได้อยู่และยังมั่นใจว่าสัจธรรมที่เป็นโลกุตระยังจะชนะได้อยู่ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเพจเชียร์ลุงสองก็ได้โพสต์คลิปชาวสันติอโศกเนี่ยร้องเพลงเชียร์ลุงตู่นะครับ โดยระบุว่าขอบคุณพี่น้องชาวบุญนิยมหรือว่าสันติอโศกรวมพลังเงียบออกมาช่วยสนับสนุนลุงตู่กันเยอะๆนะคะ บัตรสีม่วงกาเบอร์สส ของแต่ละเขตแต่ละจังหวัดของท่าน บัตรสีเขียวกาหมายเลขยี่สิบสองพรรครวมไทยสร้างชาติให้ลุงตู่อยู่ต่อสิบสี่พฤษภานี้เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสองใบ